ครับเว้าถึงการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกหรือว่าปลูกผักในน้ำนะครับ
ผักสะระแหน่
ก็คือเราใส่กล่องโฟมแบบนี้นะครับ ทุกคนครับ ก็คือเราเจาะกล่องโฟมแล้วก็เอาถ้วยปลูกมาใส่พี่น้องเอาผักสะระแหน่มาชำนะครับใช้เวลาบ่โดนนะครับก็สามารถเก็บกินเก็บขายได้นะครับนี่ก็งามอายุประมาณ 30 วันนะครับหรือ 1 เดือนนะครับทุกคนครับส่วนการให้ปุ๋ยผมก็ให้ปุ๋ยครั้งแรกก็คือตอนเริ่มปลูกนะครับทุกคนตอนนี้ผมยังบ่ทันได้ให้รอบ 2 หลังจากผ่านไป 1 เดือนนะครับก็สังเกตเบิ่งใบเพิ่นถ้าใบเพิ่นเหลืองนะครับหรือแสดงของอาการขาดปุ๋ยนะครับผมก็จังสิเติมปุ๋ยไปในเครื่องถ้วยตวงนะครับก็คือถ้วย3ออนผมสิให้เครื่องถ้วยนะครับว่าปุ๋ย A ปุ๋ย B ก็สิให้ไปพร้อมๆกันนะครับในปริมาณเท่าๆกันสำหรับน้ำนะครับควรจะเปิดเบิ่งหรือเติมอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเวลาเพิ่นโตเพิ่นสิกินน้ำหลายขึ้นนะครับพวกผักสะระแหน่หรือว่าผักไทยพวกนี้ก็คือปลูกกลางแจ้งนะครับเวลาโดนแดดจัดๆจังซี่ก็น้ำอาจสิแห้งเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรเปิดเบิ่งเรื่อยๆเวลาน้ำเพิ่นแห้งเราสิได้เติมนะครับส่วนปุ๋ยเราเติมเดือนละเทื่อนะครับพี่น้องประมาณนั้นครับ